สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาตำถั่วกันค่ะตอนเที่ยงค่ะ ตำถั่วกินเที่ยงกันนะคะ พริก1 กำค่ะ นี่ค่ะตำประมาณนี้พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ถั่วลงไป ถั่วสดๆเลยค่ะ พี่สาวกุมพันเก็บมาจาก ไร่ สดๆเลยค่ะอ้วบอวบค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องทั่วปีเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ มาเด้อ กินข้าวนำกันตอนเที่ยง ตำจะเต็มโคกเลยค่ะ เดี๋ยวพี่สาวเก็บมาอีกค่ะวันนี้ค่ะ ตำถั่วตำถั่ว ตำเต็มโคกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ให้ได้1 ถาดเลยค่ะ อวบๆค่ะพี่น้องไงตาสะอ่อนบ่ค่ะ กินข้าวนำกันเด้อ นี่ค่ะ เป็นตาสะอ่อน นี่ค่ะพี่น้องกรอบกรอบ ผมพันกะทิเอาบดนั่นละหัวขวนก็ได้แซ่บ อร่อยอร่อย ไปทีนี้ตำเลยค่ะ ตำถั่ว ไปพี่น้องตำ ยั่วยั่วตำก่อนตำถั่วให้แตกอย่างน้อยก่อน มันค่อยเข้าเครื่อง ตำถั่วให้พ่อกินตอนเที่ยงให้พ่อให้แม่กินตอนเที่ยง กินกับไข่ต้มเข้ากันดีดีเด้อค่ะพี่น้อง ตอนเช้าตอนเย็น เป็นน้ำพริกได้แต่ตอนเที่ยงต้องรสจัดจ้าน เป็นตำถั่วเผ็ดๆเลยค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง ตำแตกๆจักหน่อย กรอบค่ะกรอบ กรอบมากเลยค่ะถั่ว โอ้พอแล้วค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่หลายๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บ เขือเทศได้เนี่ยดูนะ อร่อยสุดๆพอค่ะใส่มะนาว อันนี้ก็มะนาวแป้นพิจิตรมาจากนาพี่สาวโกมพัน น้ำลายแตกพี่น้อง โกมพันจะใส่2 ลูกเลยค่ะมะนาว เพราะว่าอยากเปรี้ยวๆสักหน่อยหนึ่ง พี่น้องเบิ้ง สดๆเลยค่ะ ฮึบ2 ลูกเลยค่ะปลาร้าปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไป1 2 3บกเข็มเด้อพี่น้องคิดตัดกันพอดีเลย ความหวานความเปรี้ยว จะลงตัวพอดีเลยค่ะ ใส่ชูรสลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปรสพี่น้อง ให้มันแซ่บๆ ตำเลยค่ะวันนี้ มาเด้อพี่น้อง ส้มตำส้มตำ ตำทั่วตำทั่ว แซ่บๆเลยค่ะ ฝีมือครูคำพันธ์ค่ะ พี่น้องเบิ่งดูหอมห่วยห่วย ว้ายน้ำลายแตก น้ำลายแตกบ่พี่น้องคนน่ะ อีอดไหวหรือเปล่าเนี่ย ตัวพี่น้อง พอแล้วค่ะแล้วนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตำถั่วคมพันธ์ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะแซ่บแซ่บมากินน้ำกันได้ค่ะเด้อนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ